ลูกหล่าไปอยู่คอกใหม่เด้อ มา คอกใหม่อย่างนี้ โอ้ย คักแท้
จอยพี่ลูก จอย จอย ไปล่ะ จอย เดี๋ยวก็ตามมาเดี๋ยวค่ะแม่ หลบเด้อค่ะ จอย จอยพี่ลูก จอย มานี่เร็ว มาเร็ว มา จอย มานี่ลูก มาพี่มาหาแม่ มาหาแม่ พุ้น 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 แม่ไปพุ้นแล้ว จอยพี่ลูก จอย จอย โอ้ย อย่าไปหาหมาแม่เรา หยุด จอยมานี่ จอยไปพุ้น ไปพุ้นลูก โอ้ย ตาย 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 ไปพุ้นลูก มาเห็นไหม มาพี่ ไป วิ่ง วิ่ง ไป ไปพุ้น เร็ว